แม่นสามงวดซ้อนแล้วล่ะ
ป๊าดโธ่
เพิ่นบ่อยากให้หลวงปู่กลับมาเด้นี่อันหลวงปู่ก็แอบๆมานะให้เพิ่นเป็นตัวสีแดงเลย
<laughs> ตัวสีแดงเลย
ตัวสีแดงเพิ่นอยากสร้างทั้งเพิ่นก็อยากสร้างคือกัน
โอ
มาบ้อกเป็นโตถูกซุงวด
แม่น
นมัสการครับปู่ครับ
เอาเอาที่เฮาล่ะเนาะอืม
นมัสการครับปู่ครับ
อ่าอ่า
กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรเนาะ
ครับโอ้ยมาแล้วปู่เหล็กไหลเรากลับมาแล้ว
ปู่ เหล็กไหล ป๊าดปู่ไปอยู่ไสก็จ้าบ่เห็นโดน
หลวงปู่ไปอยู่ทางเพชรบูรณ์จ้ะ
ป๊า
ไปอยู่ในถ้ำเหรอ
ดโธ่
เอออยู่ถ้ำน้ำซึมตลอดปีบ่มีบก
ปู่ อืม
อืม
มีแต่น้ำไหลจกๆแล้ว
อยู่อยู่ในป่าเลยเหรอครับผม
มันเป็นภูเขาลูกจ้ะ
โอ้
ภูเขาเป็นลูก
ครับ
ก่อนจะหาหลวงปู่ได้ภูเขาก็สามลูกพุ่นเด้อ
ครับ
สามลูกลูกลูกละกิโล
เดินเอาเหรอปู่
เดินบิณฑบาตมือละสามกิโลลูกลูกละกิโลกิโลนี่นะไปกลับหกโลเด้อ
อื
ครับผม
ม
อัน
วันนี้ปู่ได้มาเยี่ยมเนาะปู่เนาะได้มา
แมน
เยี่ยมที่ลานพญานาคนะปู่เนาะ
นั่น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 
อืมสาธุ
ของร้านเบิกทรัพย์กับร้านโอปอเนาะ
ครับผม
นั่น
ปู่ว่าสิมาโดนล่ะแต่ว่าปู่ผับไปเห็นอีกอะเด้
อืม
เออ
อยู่ไสก็ปู่ว่าอั่นภูมิเพิ่นอยู่ไสก็ค่ะ
อยู่ต้นโพธิ์พุ่นแหล้วเนาะ
ต้นนั้นบ่
ต้นโพอีกแล้ว
อืมนั่นล่ะ
นั่นบ่หันแม่สวยก็ว่าต้นโพ
อืม
อืม
ปู่มาก็ว่าต้นโพอีกแล้ว
อืม
บ่หันได้สองสองต้นโพแม่สวยเพิ่นมานั่ง
ครับ
อืม
ปู่เห็นเลยบ่ค่ะ
แม่นแม่น
อืมปู่อยู่ต้นโพพี่น้องตอนนี้ปู่ซื้อให้
ครับ
เพิ่นอยากได้หยังเพิ่นว่าจั่งใดแหน่ปู่
ของเพิ่นน่ะ
ครับ
อืม
แล้วแต่ลูกหลานจะให้เพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นบ่เรียกอิหยังเด้แล้วแต่ลูกหลานเพิ่นว่าแล้วแต่ลูกหลานแล้วแต่ในใจของศรัทธาว่าจั่งซี้แล้วแต่ลูกหลานสิให้นะ
อืม
ครับ
ค่ะ
เพิ่นบ่อยากให้ลูกหลานเฮาเจริญรุ่งเรืองเนาะ
อืม
เพิ่นว่าจั่งซั้นเด้
ครับ
แล้วลูกหลานสิให้บ่เรียกร้องหยังดอก
ต้นโพนี่เนาะพี่น้อง
แม่น
วันนี้ปู่สิไปเป็นงานหยังก่อค่ะที่ปู่มามื้อนี้
หลวงปู่เป็นงานอันครูบาอาจารย์หลวงปู่คำตาเนาะเพิ่นมรณภาพเนาะ
อืม
เพิ่นมรณภาพ
อืม ครับ
คือหลวงปู่อยากได้พักแหน่ไปซอยร่วมงานซื่อดอก
โอ
บ่ได้ไปหยังแค่พักไปร่วมงาน
้ มาจากเพชรบูรณ์เพื่อมาร่วมงานครูบาอาจารย์ใช่ไหมครับปู่
เออร่วมงาน อ่าเพิ่นมรณภาพเมื่อคืนนี้หลวงปู่เพิ่งมาถึงก็เลยเรียนหา
ครับ อืม
ซี่ก็อยาก
อปอกับเบิกทรัพย์เลยล่ะ
โอ
เอฟ ซี ก็อยาก้ถามสันเดบาดนี้เพิ่น
อืม
ครับ
อายุเท่าใดปู่บัดนี้
อะ อายุเพิ่นอืมอายุสิเข้าเจ็ดสิบแปดฮอดเจ็ดสิบเก้านี่ล่ะ
เจ็ดแปดเจ็ดเก้า
มัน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 เกิงเกิงกัน
ครับ
อืมบัดนี้พรรษาเพิ่นห้าสิบสามบ่
ครับ
อืม
นั่นล่ะ เจ็ดสิบแปดถึงเจ็ดสิบเก้านี่ล่ะ
เพิ่นเพิ่นมรณะมื้อใดปู่
หม้อนั่นน่ะอ่ามื้อคืนนี่ล่ะ
เมื่อวานวันที่เท่าใด
เมื่อวานสิบสี่ค่ำบ่
ครับ
สิบสี่ค่ำระหว่างเที่ยงเที่ยงคืนพอดีนะมันก็สิเป็น
ปู่ ปู่
เป็นมาสิบห้าจังซี่นะมันมันกำกึ่งอะนะ
ปู่ก็เลยออกจากถ้ำมาเลยแหละครับปู่
เออก็เลยด่วน
อืม
โอ้
อืม
เป็นไงครับปู่ภูมิที่อยู่ในถ้ำเราบอกโชคบอกลาภบอกดีไหมครับปู่
เอาปู่ก็เขาเจ้าก็ถือน้ำปู่หลายด้วยล่ะ
ฮะ
ถือหลายตัวทั้งหมดถือหลายตัว
ถูกกับปู่นี่แหละครับผม
แม่น
โอ้
นั่น
ปู่ไปอยู่ไกลบาดนี้
ท่านท่านเดินมาบอกหรือว่ายังไงหรือว่า
ปู่ก็ มันเป็นนั่นเป็น เป็นพวกนี้เขามาในความนิมิตเลยนะเขาเป็นนิมิตนะเป็นยังไงเป็นคล้ายๆคนว่าตัวนี้ตัวนี้เลยไหลมาส่งใส่รถเนาะ
ย้านปู่บ่เมื่อ
ครับ
ยามปู่ประกลับขึ้นไป
งวดนี้ได้ปู่เพิ่นให้มาไป
อืม
หามบ่
ก็ตาม
เอออายุพอดี
ตามอายุที่เพิ่น อ่ามรณภาพเนาะครูบาอาจารย์สิบสาม สามสิบห้าแล้วเนาะไปก่อนเนาะ
อื
จะใจฮ้อนเลยเถอะ
มพรรษาคือห้าสิบสามใช่ไหมปู่
แม่น นั่นน่ะ
กลัว ปู่กลับ ถ้ำก่อนนะนะปู่ หลายวันไหมครับปู่กว่าปู่จะกลับเนี่ยครับผม
<laughs> ปู่ก็เบิ่งเบิ่งอ่ะกำหนดการเขาเจ้ากันเนาะ
ครับ
เพิ่นสิรับสถานไผบ่อ่าเพิ่งเพิ่งศพนะปู่ก็บ่รู้คือกัน
อืม ครับ
ปู่ว่าให้จัดจัดเรียบง่าย ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองญาติโยมดอกเศรษฐกิจมากเขามันก็แพงคุมื้อเนาะ
ครับผม
สงสารทุกคนว่าเอาเรียบง่ายซะเป็นหยัง ปู่ว่าจังซี่กำลังปรึกษากันอยู่
อืม ครับ
หลวงปู่คิดฮอดอ่าอปก็เบิกทรัพย์ก็ด่วนมาเลยนะ
โอ้ครับผมครับ
โอ้ เอาเพิ่นล่ะในใจเราคิดฮอดคนเนี่ยเพิ่นื
อ ม
ซอยหลวงปู่ตลอดเนาะ
ครับผม
นี่ล่ะ
เดี๋ยวผมก็จะไปหาผักไปร่วมงานนะปู่เนาะ
แม่นแม่นแม่นนั่นล่ะ
ครับ แต่ว่าปู่อยู่ในถ้ำเนี่ย บอกเขาเนี่ยสามงวดซ้อนแล้วเหรอครับปู่
ได้สามงวดซ้อนแล้ว
โอ
นั่นล่ะ
้
สองตัวหรือสามตัวครับผม
ได้สองตัวกับสามตัวคือกัน
อื
ตั้งงวดมันอันแปดเก้าแปดนั่นล่ะ
ม
มาแล้วพุ่นล่ะ
ครับ มายังไม่หลุดเลย
บ่หลุดยังบ่หลุดเลย
ครับ โอ้อยู่อยู่ในถ้ำ
สามสามงวดซ้อน
ได้สามงวดซ้อนแล้ว
ครับ งวดนี้ก็เน้นคือสามคือห้าสามอย่างนี้แหละครับปู่
นี่น่ะเน้นให้ก้อนนั่นล่ะเอาไว้ก่อน
ครับ นั่งสมาธิเอาเหรอครับปู่หรือว่ายังไงครับผม
ผู้ก็
ส่วนมาก
นั่งไปมันก็สิขึ้นขึ้นอย่าว่าสิว่าว่าเฮาอั่นอิหยังกับเพิ่นสิว่าเฮา
เป็นนิมิต
เป็นมีขึ้นมาเลย
ครับ
อืมสิว่าเห็นเป็นตัวสิว่าเฮาอวดอุตริล่ะมันบ่แม่น้
โอ เรานั่งสมาธิเนาะ
ทุกคนก็มีสิทธิ์ทำได้เห็นเหมือนกัน
ครับ
ปู่เสียว่าคนที่ปฏิบัติสิรู้เห็นมันคือกัน
ครับ
มันมันมันจะไหลออกมาในจิตเฮาไหลในดวงตาจะไหลมาเห็นในในจิตนี่เฮาสมองเฮาโลด
ครับ
ผู้นั่งคนเห็นคือกับหลวงปู่ล่ะเห็นในดวงตาเฮานี่ล่ะผู้นั่งได้เนาะ
อืม ครับ
มันจะเป็นตัวขึ้นมาเลยตัว
ตัวสีอะไรครับปู่ห้าสามเลยเหรอปู่
แม่น
เวลานั่งสมาธิบ่จ้า
ก็มันมันจะไหลออกมาหยุดคือมันมัน มันมันสิหลายตัวแล้วเข้ามาเนาะถ้าเฮามักทางนี้เฮาก็เพ่งเบิ่งเนาะเพ่งพิจารพิจารณาเบิ่งก็
อืม ค่ะ
อ่าบ่เออมันสิเป็นตัวแดงเลยออกมาสีแดงสีดำหลวงปู่สิบ่เชื่อเด้
โอ้
ถ้าเป็นแดงเออแม่นเพิ่นมั่นใจจังซี่นะ
ถ้าแดงนี่คือมั่นใจเลยเหรอปู่
โอ้หลวงปู่จะต้องสีแดง
แม่น เออถ้าเป็นสีดำๆมันก็คือแค่ผ่านไป
เลขลอยในสมาธิ
แม่นมันมันมันลอยมาในหลวงปู่
มันมันแล้วแต่ปู่มักมันบ่ปู่คันเฮาเพ่งหา
แม่นแม่นตัวนี้แล้วแต่
อืม
เลขเลขก็สิลอย
แม่นผู้เพ่งได้ได้ก็ได้นั่นแหละ
ครับ
อืม แล้วแต่ผู้ปฏิบัติเขาจะรู้เด้อ
หาสามงวดเลยเหรอปู่
แม่น
เป็น เลขที่ปู่นั่งอยู่ในถ้ำเหรอครับ
แม่นผู้นั่งในถ้ำ นั่นผู้
โอ้โห
นั่งในถ้ำ
กี่กิโลนะครับปู่ที่เดินไปเนี่ยครับ
ขึ้นไปภูเขาสามลูก
ภูเขาสามลูก
เออเขาฮอดหลวงปู่ลูกละกิโล
สามโล
อ่าสามกิโล นั่นล่ะเดินไปเด้
ครับ แต่ว่าภูมิภูมิดีมากเลยใช่ไหมปู่
ทางขึ้นลำบาก โอ้เป็นเมืองบังบดพญานาคกับหลวงปู่ปู่ใหญ่เฮานี่แหละเนี่ย
โอ้อยู่เพชรบูรณ์
ครับ อยู่เพชรบูรณ์เลย
อืม น้ำเป็นน้ำซับน้ำซึมไหลไหลไหล
เลขคือสิบ่ได้นำไปฮอดเพชรบูรณ์
ไหลออกมาจากถ้ำไหม
โอ
น้ำซับน้ำซึมไหลมาจากถ้ำ
้
ทุกปีบ่มีหมดอยู่ไหลอยู่ตลอด
ครับ
อืมหลวงปู่ก็ใส่สงสาบใส่ฉันอยู่หั่นล่ะ อืม
แต่ว่าสามงวดติดเลยใช่ไหมปู่
แม่นสามงวดติดแล้ว
โอ้ไม่เจอกันนานเนาะปู่เนาะ
ก็เลยคิดฮอดอปอกับ เบิกทรัพย์มันล่ะ <laughs>
อืม ปู่เหล็กไหลนะครับผม
อืม นั่นน่ะ
มาแล้วกลับมาแล้วนะปู่เนาะ
กลับมาแล้ว
อืม
บ่หันก็ถือเบิดบ้านว่าซั่น
ถือหมดบ้านนั่นล่ะ
โอ้โห้
โอ
ไม่ธรรมดาเลยนี่ ปู่มาเหยียบถึงที่นะครับมาถึงปุ๊บก็รู้เลยว่า อยู่ที่ต้นโพเลยนะปู่เนาะ
แม่นมันบอกหลวงปู่ซั่นเด้
ครับ อื
จิตอยู่หั่นเลย
ม ครับ
เพิ่นก็เที่ยวไปมาสองหม่องนี่ล่ะกับย่าไปย่ามาจังซี่ล่ะเดี๋ยวจังหวะสิพ้อเราเด้
ครับ ครับผม
เนาะคุณเบิกทรัพย์
แต่ว่าภูมิอยู่หม้องนี้ดีอยู่บ่ปู่
ครับ
โอ้ยคักพ่อหม่องสิเป็นเชิดหน้าชูตาของท่านตัวนี้
ครับผมสาธุ
นี่ล่ะเชิดหน้าเชิดตาเบิกทรัพย์กับอปอละ
เลข ดูเนาะปู่เนาะ
ครับ
ผู้นั่งเบิ่งให้แล้ว บ่มีบุญวาสนาก็บ่ได้มาพ้อเด้อปุงปู่ว่าน่ะ
ใช่ไหมครับปู่
นั่นของเก่าเจ้าของเนาะ
เพราะว่าปู่ก็ซื้อไปหม้องเดียวกันคือต้น
ครับ
อืม
โพธิ์เนาะ
แม่น
ไผมากะท่วงแต่ต้นโพธิ์แม่ปู่ แปลกคือกัน
อืม
ต้นโพธิ์เมื่อกี้เพิ่นก็มานั่งเอาได้เก้าสองสอง
เอา ครับผม
มื้อนี้ปู่เพิ่นได้
ครับนี่ก็เป็นแนวทางนะครับผมแนวทางปูเหล็กไหลนะซีนะท่าน มางาน ปู่นะครับผมที่มรณะเนาะ ก็ได้แวะหานะครับผมฝากแนวทางให้ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะ เอฟ ซี นะ นี่นะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ